ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ไปงานนี้แหละฮะก็ต้องบอกว่าเจอเหล่านักแสดงเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะพระเอกหนุ่มนะฮะเจมส์จิรายุเรียกตอนนี้เรียกว่าทิดเจมส์อยู่นะฮะเพราะว่าเพิ่งจะเข้าไปที่บวชเพื่อทดแทนพ่อแม่บุญคุณพ่อแม่นี่แหละฮะก็บวชบวชไปทั้งหมดสิบห้าวันนะฮะแล้วก็เจมส์เมื่อวานนี้ก็ถือว่าได้ออกงานเป็นครั้งแรกนะเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะก็คือวางแผนเรื่องบวชมาประมาณปีนึงแล้วนะฮะจุดประสงค์ในการบวชครั้งนี้เขามีอย่างคือบวชตามประเพณีเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจนะฮะแล้วก็อยากจะเรียนรู้หลักธรรมคำสอนซึ่งก็ได้ทำตามความตั้งใจทั้งสองอย่างเหมือนกันนะฮะซึ่งเจมส์ก็ได้เล่าย้อนไปนะเขาบอกว่าเนี่ยในวันที่ปลงผมอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ปลื้มปริ่มมากถึงกับขั้นน้ำตาไหลนะฮะส่วนสิ่งที่ได้จากการบวชครั้งนี้เจมส์ก็บอกว่าเนี่ยก็ได้แนวคิดได้หลักการจริงๆของธรรมะว่าคืออะไรนะฮะซึ่งสามารถนำมาใช้ชีวิตประจำวันได้
อืม
ทุกวันนี้ถึงแม้จะสึกออกมาแล้วนะเจ้าตัวก็ยังมีการนั่งสมาธิอยู่เขาบอกว่าเนี่ยรู้สึกดีมากที่ได้บวชนะฮะงานนี้นักข่าวก็ถามว่าอุ๊ยหลังจากสึกออกมาก็มีภาพหวานหลังบวชนะฮะเพราะว่าเจมส์อ่ะเขาได้โพสต์ภาพภาพนี้แหละฮะเป็นการอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับโฟมแฟนสาวแล้วแคปชั่นก็หวานมากเหมือนกันนะฮะ ซึ่งเจมส์ก็บอกว่าจริงๆวันเกิดของโฟมอ่ะตนยังบวชอยู่นะฮะก็เลยมาอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้เจมส์ยอมรับว่าจริงๆอ่ะก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาวันเกิดของเขาอ่ะคือที่คบกันมาหลายปีแล้วตัวเองก็คือไม่เคยที่จะอวยพรเขาวันเกิดเขาผ่านสื่อเลยนะฮะอันนี้คือถือเป็นครั้งแรกที่ได้อวยพรวันเกิดโฟมผ่านสื่อนะฮะก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำให้เขาเจมส์ก็บอกว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีของขวัญอะไรให้โฟมนะฮะแต่โฟมก็บอกมาว่าเนี่ยการที่เจมส์ได้ไปบวชในช่วงที่ตรงกับวันเกิดเขาแล้วเขาได้ไปถวายเพลก็ถือเป็นสิ่งที่เขาชื่นใจแล้วนะฮะถามว่าอุ๊ยแล้วบวชครั้งนี้พร้อมจะเบียดเลยไหมนะฮะเจมส์ก็บอกว่า ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่แค่บอกว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้อ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์เจมส์จิรายุกันหน่อยฮะ
จริงๆตอนบวชผมมีอยู่สองเป้าหมายที่ไปก็คือหนึ่งก็คือบวชตามประเพณีแหละครับก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เอ่อได้ทั้งสองอย่างอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วครับ
เหมือนคนบอกว่าแบบเจมแบบดูสงบดูเคร่งในผ้าเหลืองแบบมากๆเลยอย่างเงี้ย
เราก็พยายามทำตามพระวินัยแหละครับหมายถึงว่าในในสิ่งที่ในสิ่งที่สงฆ์ควรควรปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราได้อะไรจากสิบห้าวันนี้
คือด้วยความที่ตอนนั้นผมเอ่อบวชที่วัดบวรครับซึ่งที่นี่เขามีตารางเรียนแบบแน่นมากเรียนก็คือเช้าเย็นค่ำอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้ได้ได้เรียนกับพระอาจารย์หลายหลายหลายรูปครับแล้วก็ได้ แนวคิดแล้วก็ได้หลักการจริงๆของของธรรมะว่าคืออะไรซึ่งก็สามารถนำมาปฏิบัติใช้ได้ครับคือตอนที่บอกก็ ก็ตื่นเต้นแต่คงไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไปไปไปวันที่ไปวันที่เห็นน้ำตาแตกจริงๆน่าจะเป็นตอนที่อ่าเข้าไปบวชวันแรกครับใช่ตอนไปปลงผมอะไรเงี้ยครับผมก็ ตอนไปโกนโกนผมเขาก็จะเขาก็ปลื้มอะไรเงี้ยครับเขาก็ดีใจ ไม่ได้พูดเลยครับส่วนใหญ่ก็แบบว่าน้ำตาน้ำน้ำตาซึมๆอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็คงถ้าเกิดว่าคนเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะแบบอิ่มเอมแหละครับที่เห็นลูกได้บวชเป็นอวยพรวันเกิดโฟมเขาแหละครับคือตอนนั้นตอนนั้นเป็นเป็นพระอยู่ตอนนั้นก็ก็เลยก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ทำ
ย้อนหลัง
ก็เลยออกออกมาก็ทำ ผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันครับที่ คือวันเกิดเขาก็ผ่านมาแบบหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีโอกาสเอ่ออวยพรวันเกิดผ่านสื่อเลยอะไรเงี้ยครับก็
แต่นี่คือครั้งแรก
อันนี้คือครั้งแรกครับ คือเป็นสิ่งที่อยากทำ อยากทำให้เขาอะครับ เอ่อผมว่าเขาก็ คงไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วแหละครับ ดูจากพฤติกรรมที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
พูดกับ
แต่ก็ผมก็มีความเสียใจในใจ
บอกว่าคอมเมนต์หวานมาก My heart
โอ้ น่ารักนิดหน่อยครับ ปีนี้ ปีนี้ไม่ได้มีของขวัญไม่ได้มีอะไรด้วยครับแล้วเขาก็บอกว่าคือการที่ผมได้ไปบวชแล้วมันตรงกับวันเกิดเขาแล้วเขาได้แบบแบบไปไปถวายอะไรเงี้ยก็ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบชื่นใจอะไร
คือเขาก็ไม่ได้ขออะไรเพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
หลายคนบอกว่าบวชแล้วจะเปลี่ยนเรื่อง <laughs> ตามธรรมเนียม
ตามอ๋อตามธรรมเนียมคือบวชแล้วเบียดเลยอะไรเงี้ย เอ่อน่าจะยังนะครับน่าจะยัง
ยังไม่เร็วๆนี้
ครับ รอดูกัน เอ่อจริงๆตอนบวช
นั่นแหละฮะก็
อ่า
อีกไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
ไม่ใช่